อยากได้พอนทาวอนราคาถูกถูกจัง
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Choco Store เลยนะครับผมน้องชาย บริการกดผลและ game pass ใน map Blox Fruits นะครับยังมีเติม Robux และกดเพชรใน map All Star ด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
อยากได้เพชรพาซัมยียีจัง
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Crystal Shop เลยนะครับน้องชอมีบริการรับกดเพชร All Star สุดคุ้มนะครับมีกดผลและกด game pass ใน Blox Fruits และยังมี ไอ ดี pass นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับน้องชอหากท่านผู้ชมกำลังมองหาเว็บเติม Robux สุดคุ้มนะครับแนะนำร้านมารุช็อปเลยนะครับหรือว่ายูมารุบักนั่นเองเติม rate เจ็ดเลยนะครับผมทุกคนขั้นตอนอะไรก็มีบอกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมหากท่านผู้ชมกำลังมองหาร้านเติม game pass ชินโดนะครับผมขอแนะนำร้าน Sleep Shop เลย มีบริการเติม game pass ชินโดไลฟ์และยังกดเพชร map All Star และยังมีกด game pass และกดผล Blox Fruits ในราคาถูกๆด้วยนะทุกคน โอเคเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนี่ครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมนะครับทุกคนคลิปวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการสอนมา New World ของเกม King Piece นั่นเองทุกคนปรบมือ ในที่สุด King Piece เราก็มี New World มาสักทีนะครับอ่านี่เลยนะครับหน้าตา New World นะครับผมจะเหมือนในอนิเมะหรือเปล่าก็ถามว่าเหมือนไหมก็เหมือนนะครับอันนี้คือเกาะอุด้งหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าอยู่ฝั่งไหนสักฝั่งนะครับจะมีแบ่งโซนแบ่งอะไรไว้เลยนะทุกคนโอเค ก็วิธีการหาเนี่ยนะครับวิธีไม่ใช่วิธีการหาวิธีการเข้า New World เนี่ยนะครับใครอยากรู้แล้วนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์กันก่อนเลยนะครับผมนะทุกคนก็ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม let's go โอเคนะครับผมทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับผมทุกคนจะอยู่โลกเก่ากันก่อนใช่ไหมนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนนะครับต้องทำการเดินทางไปที่เกาะมารีนฟอร์ดนั่นเองนะครับผมนั่นอยู่ตรงนู้นเลยนะครับโอ้ยต้องหาซื้อผลอะไรเดินทางไวๆสักหน่อยละทุกคนโอเคนะครับผมทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำการเสกเรือกันก่อนนะครับตอนนี้นะครับมีเรือใหม่มาด้วยนะครับผมคือนี่นะครับ Pirate Ship นะครับเป็นเรือแบบใหม่นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับคือเดี๋ยวนะย้ายเรือนี้ไปไกลๆก่อนเอ้ยไม่เอาดีกว่าช่างมันเถอะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมคือเรือนี่เลยนะครับ Coffin Boat ทำการ remake model นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเท่ขึ้นเยอะนะครับอ่าผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับเรือนี้นี่นะครับถ้าเกิดเราขับไปสักพักหนึ่งเนี่ยเหมือนมันจะมีแบบผ้าใบเนี่ยผ้าใบผ้าใบเรือเนี่ยนะครับมันจะกระพริบนะครับคือเหมือนเราไม่สามารถเดินทางต่อได้นะต้องรอสักครู่นะครับผมอ่าก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเราต้องทำการไปเกาะมารีนฟอร์ดใหญ่นั่นเองนะครับเพื่อไปทำการรับ quest นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้นะครับเราทำการเดินทางถึงเกาะมารีนใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่ามารีนฟอร์ดนั่นเองนะครับให้ทุกคนนะครับมาทำการหลังเกาะมาที่หลังเกาะเลยนะครับทุกคนนี่กระโดดมาจะเจอ npc อยู่ตรงนี้นะครับผม npc สีฟ้าๆอย่างนี้เลยนะทุกคนอ่าจะเป็นการพาเราไปโลก New World นั่นเองนะครับแต่เราต้องทำ quest กันนะครับผมนี่นี่ครับเราต้องรับ quest ตรงนี้นะครับผมอ่าเมื่อเราอ้าวอ่าผมรับ quest ไปแล้วนี่หว่าโอเค เมื่อเรารับ quest นะครับมันจะมี quest ขึ้นข้างๆนะครับผมจากนั้นนะครับทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยนะครับทำการเดินทางไปที่เกาะเงือกมนุษย์เงือกนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้รอช้าเนาะก่อนอื่นก็ซื้อเรือเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับผมทุกคนหลังจากเรามาถึงเกาะเงือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนให้เรานะครับทำการเข้ามาตรงนี้นะครับผมทุกคนอ่าในปราสาทเลยนะครับอุ้ยอ้าว อะไรอ่ะผมทำอะไรของผมอ่ะ โอ้โห นี่นะครับผมเราต้องเข้ามาในปราสาทนะครับและเราจะจะจะเจอ เฮ้ยลิ้นพันเราจะเจอบอสอย่างนี้นะครับบอส Second Fishman นั่นเองนะครับผมเราต้องตีตัวนี้นะครับเพื่อทำการนะครับทำ quest ด้วยการให้มัน drop map มานั่นเองนะครับแผนที่ drop แผนที่มานะครับคือ quest เราเนี่ยจะขึ้นข้างๆคือให้เราทำการมาตีเจ้าบอสตัวนี้นะครับเพื่อเอาแผนที่นั่นเองนะครับแผนที่โลกใหม่นะครับผมอ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ละกันนะครับว่าแผนที่มันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับเผื่อผมตีรอบนี้ไม่ได้เนาะอ่าเพื่อความไวของคลิปด้วยนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรามาตีกันเลยถามว่ายากไหมก็ยากอยู่นะยากอยู่ยากอยู่ นี่เป็นไง dragon claw โอเคนะครับอ่าเราต้องตีตรงนี้ให้เสร็จนะครับผมนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับมันจะ drop map เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ตามนี้นะครับอ่านะครับผม จากนั้นนะครับเราต้องทำการกลับไปยังเกาะ มารีนฟอร์ดเช่นเคยนะครับเพื่อไปส่ง quest นั่นเองนะครับผม มาผมขออนุญาต reset ตัวเองอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อความไวนะครับ จากนั้นนะครับก็ ทำการ ไปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับผมทุกคนต่อมาเลยนะครับผมเมื่อเราได้แผนที่มาใช่ไหมเราแบบห้ามฆ่าตัวตายเลยทั้งนั้นนะครับไม่งั้นของหายนะครับผมเราต้องทำการมาส่ง quest ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนอ่ามอนตัวเดิมตรงนี้นะครับผม ส่ง quest ปั๊บนี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ alright thank you อย่างนี้เลยนะครับทุกคนอ่าเมื่อเราส่ง quest เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเราต้องทำการ reset ตัวเองนะครับไปเกาะแรกเลยนะครับผม โอเคทุกคนเมื่อเรา reset ตัวเองมาเกาะแรกแล้วใช่ไหมครับอย่างนี้นะครับและเราต้องไปทำการทำการไปที่หลังปราสาทนี่ครับตรงนี้เลย ชึบอ่าหลังปราสาทตรงนี้นะครับมันจะมีห้องลับอยู่นั่นเองนะครับคือตรงนี้เห็นนะเห็นสี่เหลี่ยมไหมทุกคนตามนี้นะครับผม เราต้องเข้าแล้วเราต้องเอ็นดูดีๆนะ นี่นะครับมันจะเป็นช่องแคบๆเราต้องเอียงตัวเข้าอย่างเงี้ยนะครับเราต้องเอียงเข้าปึ๊บอ่ะแล้วเราจะมาเจอกับมอนตัวนี้นั่นเองนะครับผมหรือว่า npc ตัวนี้นะครับ Elite Pirate นั่นเองนะครับอ่าจากนั้นนะครับเราทำการกดได้เลยนะครับผม เรียบร้อย good luck นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมมันยังไม่ยอม warp ไปให้สักทีนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับผม warp ช้าแต่ warp นะนะครับผมเออนะครับทุกคนโอเคเพียงเท่านี้นะครับผมเราก็ทำการเข้าโลกใหม่ได้แล้วนะครับสำหรับของเกมหรือว่า map King Piece นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะ ผมพูดผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับแบบนี้นะครับบอกเลยว่า เป็นเป็น map ที่กว้างมากๆนะครับบอกเลยว่าแนะนำให้หาผลที่เดินทางสะดวกดีกว่านะครับอย่าไปหาผลหิมะผลหิมะตอนนี้ก็โดน nerf แล้วนะทุกคนผล snow เนี่ยนะครับผมโอเคก็สำหรับการพามาเกาะเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังก่อนสักหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับการมา New World นะครับจุดจุดเด่นของ New World เลยรอบนี้นะครับ อ่าโอเค โอเคเลยนะครับผมทุกคนนะก็หลังเกาะของเกาะใหม่เนี่ยนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะเหมือนในอนิเมะเลยนะครับทุกคน อ่า ปกติเนี่ยอันนี้ตรงนี้เป็นสีชมพูต้นไม้กลายเป็นสีเขียวโกลิขสิทธิ์ <laughs> นั่นแหละนะครับอาจจะมีปราสาทอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับหลังเกาะเนี่ยนะครับอ่า อ่าปราสาทเนี่ยนะครับทุกคนมันจะใช้ในการ on นะเออใช่ on ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเพื่อให้บอสเกิดนะครับจะเป็นบอสดาบเอ็นมะใช่ไหมน่าจะใช่นะครับทุกคนมันจะเกิดอยู่แถวๆเนี้ยนะครับบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับผมสำหรับบอสตัวนี้ตีคนเดียวไม่ไหวแน่นอนบอกเลยพี่เบกรับประกันมาแล้วนะครับก็ โอเค on ไปเลยนะครับ ห้าถึงหก ชั่วโมง ก็สำหรับ วันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมเนาะทุกคนอ่ามาทำการสอนแบบวิธีเข้า New World นั่นเองนะครับทุกคนอ่าก็ใครที่ชอบใจนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กำลังใจหรือว่าคลิปนี้เป็นสาระนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กันก่อนเลยนะครับผมนะทุกคนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมที่จะกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมทุกคนผมต้องขอตัวลาแล้วนะครับผมนะทุกคนบอกเลยว่าเกาะใหญ่จริงๆนะครับสำหรับเกาะนี้นะครับผมอ่ะผมขอตัวลาแล้วนะครับผมทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคน see ya บ๊ายบายติดตามไว้ก่อนเลยเดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับ มีอีก
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't cool, baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why is shawty trying to test me? To turn up in the back of the jet stream. Can be tough, but she trying to arrest me, lying to impress me, dying to forget me. I can keep singing all my songs for ya. You keep pouring and it goes on and on. Can't seem to forget.